สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ มาจากเพจทุนไข่ค่ะ ผิวตอนเนี้ยขาดความชุ่มชื้น แล้วผิวก็มีความแห้งมาก บวกกับอายุจะเข้าเลขสามและผิวมีริ้วรอยนะคะ ก็เลยเลือกมาทำโปรแกรม Vitaran ค่ะ เห็นเพื่อนๆเขามาทำก่อนหน้านี้แล้วผลลัพธ์ดีมากๆเลย ก็เลยเลือกมาทำนะคะ ตัว Vitaran นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น เรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากผิวหน้าฉ่ำวาวก็คือโปรแกรมนี้ได้เลยทุกคน มันจะทำให้หน้าเด็กลงด้วย แล้วก็หน้าอิ่มฟูหน้าฉ่ำวาวมากๆค่ะตอนทำนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บมากๆ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่เคยฉีดนะคะ แต่ว่าพอได้ทำแล้วเนี่ย ความเจ็บเล็กกว่าที่คิดค่ะ มันจะมีเจ็บแค่ช่วงหน้าแก้มเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เข้าไปทำมา ผลลัพธ์หลังทำก็คือมันจะมีแบบตุ่มแดงๆเล็กๆ แต่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะหายไปค่ะ แล้วก็ตอนทำเนี่ยจะมีฉีดยาชาก่อนนะคะ แล้วก็โปะน้ำแข็งด้วย มันก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บค่ะ เพราะว่าคุณหมอมือเบามากๆ
ค่ะมาอัปเดตผลสองสัปดาห์ที่ทำนะคะ ก็คือผิวมันมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะปกติเนี่ยก่อนทำมันจะเป็นคนที่ผิวแห้ง แล้วก็ผิวขาดความชุ่มชื้นสุดๆ ใครที่แบบอยากให้ผิวชุ่มชื้นก็คือแนะนำเลยค่ะ